แอน ทองประสมโผล่ไอจีชมพู่อารยา หลังใจหายสายฟ้าและพายุดูโรงเรียนที่อังกฤษเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่หลายๆคนต่างก็อิจฉาสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตหลังแต่งงานเนี่ยชมพู่อารยาและน็อตก็มีทายาทด้วยกัน3คนได้แก่น้องสายฟ้าน้องพายุและน้องเอบิเกลและล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวโซเชียลใจหายเมื่อชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตได้พาทายาทอย่างสายฟ้าพายุไปดูโรงเรียนที่อังกฤษซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศโรงเรียนนั้นดูสวยงามแล้วก็น่าเรียนอย่างมากเลยเรียกได้ว่าทั้งสองฝาแฝดเนี่ยกำลังเดินตามรอยเท้าคุณพ่อคุณแม่เป็นนักเรียนอังกฤษในเร็วๆนี้แล้วหรือเปล่าโดยหลังจากมาดูโรงเรียนสาวชมพู่ก็มีอาการใจหายแล้วก็ได้โพสต์แคปชั่นบอกว่าขอเวลาทำใจสัก20ปีหลังจากนั้นผู้จัดคนดังอย่างแอน ทองประสมก็ได้โผล่ไอจีชมพู่ทันทีหลังพาทายาทหมื่นล้านอย่างสายฟ้าพายุเนี่ยไปดูโรงเรียนที่อังกฤษโดยแอนเนี่ยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีขาว